ท่านผู้ชมที่เคารพรัก ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจกับศิลปินผู้สร้างความสุขเสียงหัวเราะและความสนุกสนานกับมิตรรักนักชมทุกทุกท่าน ดาวตลกขันทองขนองรำ
ออกมาแล้วครับ แหทองคำหรือขันทองขนองลำ ธนาคารธกสกำลังตามตัว แอปเปิ้ล ชูหูชูหาง ดาวตลกผู้รอดตายจากไฟช็อต
โอ้ย
ลูกซองหน้านิ่ง
นั่งเลยพี่
และ นี่คือหลานชายของสมยศลูกอ่างทอง
โอ้โคตรเหมือนโคตรเหมือนสมยศเลย
เอาหลานสมยศ
อีกสองคนครับ
ศิลปินตัว
เออ
นี่
เชิญเลยครับป๋า แป๊บ
พระเอกรุ่นต่อไปของทีมงานครับฝึกฝนเอาไว้ตั้งแต่เยาว์วัย
เนี่ย เหมือนลิเกครอบครัวเนาะ
ทำไม
เหมือนกูพ่อเหมือนมึงแม่เนี่ย
จะ
นี่
ไม่ได้ทุกวันนี้ก็เรียกว่าศิลปินตัวขายอยู่บ้านก็เนี่ยก็ขายใบกระท่อม
อ่า เนี่ยและ
เออ
อันนู้นล่ะ
ขายกัญชา
ฮะ
ก็มึงดูตาเถอะตาหวานขนาดนั้นอีแม่เป้งเลย ขายดิบขายดี
ถามมันสิ
ถามอะไร
มันเล่นมาใช่ไหม
เละเล่นอะไร
มึงก็ดูตาทั่ว
โอ้ไข่มุกไข่มุกวันนี้พอขวโอ้ย
เอ อ
สุดยอด
เฮ้ ไปไปไปเออ
งานนี้จะมีใคร
ขอบคุณครับนี่
เออ
มาให้หมดสงสัยจะแบ่งห้าร้อย
เออ
มาให้หมดวันนี้เสียไปสามพันแล้วพญานาคสามตัว
แบ่ง
อะไรนะ
แบ่ง
คนละห้าบาท
แบ่ง
อะไรนะ อะไรฮะ
เอาเลยผัว
อะไร ฮะ
ผัว
ฮะ
ไม่มีอะไรครับผัวเมียหยอกกัน
แบ่งคนละห้าบาทกูอยากแก้จักห้าทีบนหนา
ไอไอไอลิเกโต๊ะนั่นทั้งโต๊ะเลยนะ
ทำไม
นัดกูเลี้ยวเบี้ยวกูเนี่ย
เห็นตั้งแต่ออกแขกแล้วอีแม่เป้งมันนึกว่าลำยงย้อนยุคไง
เออ นั่นแหละนั่นแหละทั้งโต๊ะเลยลิเกโต๊ะนั่นแหละทั้งโต๊ะเลยเนี่ย
บอกตรงเลยถ้า
เออ
ถ้าตำรวจตรวจนะตรวจโต๊ะนี่โต๊ะเดียวผ่านรอด จริงๆเนี่ยทุกวันในชีวิตลิเกไม่มีแล้วไปกันไหนตำรวจก็ตั้งด่าน
ใช่
นี่ย้อนพวกมันนี่แหละทำให้ตำรวจตั้งด่านนะชีวิต
แล้วไปเล่นถ้าส่วนมากกูจะกลับก่อนเขาพอกูพอกูออกจากวัดก่อนไอ้พวกนี้ก็แชทเต็มเลย
อ่า
ว่า
มีด่านโทรบอกได้เด้อพี่วะ
ฮะ ระวังให้ระวังไง
เออ
อ่าขันทองครับ
ครับผม
อ่าขันทองจะบวชเมื่อไหร่
ไอเวรกูรอบวชหนาไฟมึงไหมชิบหาย
ไม่ถ้าขันทองบวชกูจะได้ไปถือกระถางธูปให้
ไอเวร น่ะก็งานศพแล้ว แป๊กไม่ชอบงานบวชงานไหนก็ไม่เท่างานนี่ดอก
ทำไมครับ
แป๊กประกาศบอกเอาเขาเชิญหนุ่มๆสาวๆมาถือสังฆทาน
ฮะ
แม่เท่านั้นแหละแม่งไม่มีใครเดินมาหากูจ้าคนเดียวชีวิต
เออ
ขอเติมให้เทพธิดาเม็ดเขาเรียกอะไรมิดมิดแกรนนะครับผม
แกนจริงๆด้วย
ครับเธอเป็นเศรษฐีเงินกู้นะครับ
ก็แล้วฮะ
ดูเสื้อเขาเดี๋ยวครับดอกเต็มตัวเลยเดี๋ยวครับผม
เอออันนี้เขาเรียกว่าเสือดอก
เอางี้นายเอาไปก่อนคนละ
เออเอาแบ่ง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 ซะเออแบ่ง
ชีวิตเออแบ่งยี่สิบแบ่งยากเอาไปคนละบาทก่อน
ครับ
คนละบาท
ชีวิต แม่งจะมีปัญหาย้อนไข่มุกไข่รางวัลนี่แหละ
เออ แม่ไม่ให้รางวัลลิเกเพราะมันใส่บาตรพระประจำวันเลยเนาะ
<laughs> แสดงว่าไปทำบุญบ่อยนี่พี่
เออก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจ
ครับ
นะครับงานนี้ก็เป็นงานฉลองพระ
ฉลองพระใหม่
เออเมื่อเช้าไม่ได้มาก็เขาก็เลยมาช่วยตอนเย็น
ก็มีพระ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 กูลพระกองแล้วก็พระเต้
ครับ อ่า ใช่นะครับสามองค์ด้วยกัน
ครับ
อ่าอ่าขออ่าขอโทษนะไอคนขวามือของอ่าพี่นี่ไอชุดสไปเดอร์แมนนี่มันเด็กออทิสติกหรือเปล่าครับ
เออ
ไอชิบหายไม่พูดจะคำเลยครับ
ไอเวนนี่แหละเขาเรียกว่าเด็กร้อยแปดสิบ ไอ คิว
กูเห็นตั้งแต่มันออกแขกแล้ว
เออ
ไม่ได้จริงมันไม่ใช่ใส่ชุดสไปเดอร์แมนมานั่งป่นก็พวกกูหรอกชีวิต เป็นไงพี่งานงานบุญไม่ได้มาช่วยเขาช่วงกลางวัน
ครับไม่ได้มาช่วยเพราะว่า
ครับ
เออเมื่อเมื่อคืนนี่เล่นอยู่สีคิ้ว
เล่นลิเกนี่พี่
ครับเล่นก็ไฟนี่แหละ
<laughs> เลยก็ไฟพี่เป็นอะไร
ไฟช็อต
ฮะ
ไฟดูด
ไฟดูด
เดี๋ยวนี้เดินผ่านเล็กกูผวาหมดแล้วนี่นะ
ทำไมล่ะพี่
ไฟมันดูดเนาะ
โอ้โหขนาดไฟยังดูดเดินผ่านกัญชาพี่จะไม่ดูดซะเนี่ย
เอออย่าไปเที่ยวลองเด้อ
ทำไมพี่
ไฟดูดไม่เหมือนเมียดูดดอก
มัน
เออ
<laughs> มันเป็นยังไงพี่ไฟดูดมันไม่เสียวนะ
ไม่เสียวหรอกเอ้ยฝรั่งถ่ายรูปฝรั่งถ่ายรูปเออเออ
ทำ เฮ้ยยู ถ้าลูกฝรั่งมากูเอาพริกเกลือมาแล้ว
ไม่ใช่ฝรั่งหน่วย
Hey you where you come from Hello Amazing Thailand action
เอ
นี่
อ
โอเค you ไม่มีติ๊บ you อย่าให้ผัวมาให้ไอเห็นหน้านะ
เออพอถ่ายรูปเราไปวิ่งหนีเลยไม่อยู่แล้วไม่ไปดีกว่าจะลิเกคอตั้ง
บอก <laughs> บอกไปเมียก็สอนน้องวิทย์ออฟวิทยวัฒน์
เออ ครับผม
ขอบคุณน้องออฟนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ผม
เป็นศิลปินที่ตัวเล็กที่สุดในโคราชนะครับ
ครับ ครับ ครับเออไปไปลุกไปไปไปเออ
แต่ แต่เสียงเขา
จับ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 เออครับผมก็เขาเขากำลังโทรบอกอยู่ว่าให้แบ่งเท่าไรเท่าไร
เอาอีกแล้วอย่ามาแนว
ครับ
เรารางวัล
เดียวกันใกล้
ไม่รู้ว่าทางบ้านมันบังคับให้ออกหรือเปล่าครับ
เมื่อกระดาษจะรูป
เมื่อ มึงออกมาบังคับมันที่ไอ้ป้อ
ขอบคุณน้องออฟพิทวัฒน์นะครับ ครับเอาอีกแล้วคุยตอนเรารับอีกแล้วครับผม
เออ
โอ้โหน้องชายตัวแทนวัดรวงครับผม
โอ้ ยน้องใครนี่ น้องใครนี่
น้องผมครับ โอ้ยน้องฉันจ้ะ
<laughs> เออครับผม
รับร้อยหนึ่งแล้วก็รับร้อยละยี่สิบ
ครับ เออ
ขอบคุณครับเสีย
ต่อเลยนะครับ
ครับผม
ดำจากบ้านหลวง
ขอบคุณครับ
เสียดำคนภาคกลางเปล่าครับเสียดำ
เอ โอ้โหโอ้โห
ขอบคุณครับเออ
น้องออฟครับนาชาโหลดแบงค์
มัน
เออ
ใบเดียวแหละมึงจะสลัดทำไม
ใครก็ได้ไปตัดสัญญาณ เอเอส
เออ
ที ที่ชีวิต
เออ
เออ
ขอบข้าผมทั้ง
เออเออเข้าทางนู้นเข้าทางนู้น
ครับ แล้วมาทางครับกรมประมงกรมประมงครับ
เข้านี่ เขาบอกเขาเข้าประตูนี้เออเข้าประตูนี้นะเออเออ
เข้าประตูพลร้านแล้วมาทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ออฟออฟ ออฟมึงไปคุยกับเขาก่อนไป
เออ
ว่าไม่ได้เข้าประตูพลล้านดอกว่าผ่านผ่านประตูผีแท้
เออ จะให้รางวัลลิเกยังบอกแผนที่เขาอยู่เลย
ขอบคุณครับ พระเอกวิทยวัฒน์เสียงสวรรค์นะฮะ
เออ ครับไปแล้ว
อีแบบเปงคนอื่นสามเก้าถึงที่แหละวิทยวัฒน์สิบเก้ายังไม่ถึงเลยชีวิต
อ่า
โอ้มึงนี่เนรคุณเนาะ
คู่แข่งพรรคก้าวไก่ไง
พักอะไรเนี่ย
ก้าวสั่นขยันเดิน
เออคนตัวแค่นั้นเนาะ
โอ้พ่อแม่เขาเป็นคนขายขนมครก
รู้ได้ไง
เขาคนแค่
แน่
หยอกหยอกหยอกรักหลานรักหลาน
เนี่ย
พูดถึงวันนี้เกือบถูกหวยแล้วพี่เอ้ย
ถูกไหมเรา
ไม่ถูกก็ได้
เอาทำไมไม่ถูก
ฝันเห็นกับพระพระพระกองกับพระกูล
ฝันว่าไง
ฝันเห็นพระกองพระกูลก้าวขาเข้าประตูโบสถ์
โอ้
ตีเลย
นี่
กองก็เก้า
ก่อนก็เก้า
กูลก็เก้า
คูณก็เก้า
ก้าวขาเข้าโบสถ์ก็หนึ่ง
หนึ่ง
ซื่อเลยเก้าเก้าหนึ่ง
นะ
มึงรู้ไหมหวยออกอะไร
หวยออกอะไร
ศูนย์เก้าหนึ่ง กูนึกแล้วกูแค้นเหลือเกิน
แค้นทำไม
ถ้ากูเห็นฝันเห็นพระกองคนเดียวปานนี่กูถูกแล้วพระกูลบวชทำไมวะ
อ่านักแสดงครับอ่าประธานอภัยฮะ
อะไร
สนใจไอ้สไปเดอร์แมนด้วยครับ
มึงจะเฉยอยู่ไอ้เวนกูกำลังวางหยาอยู่นี่แหละฆาตกรก่อนต่อเนื่องมึงเห็นหรือเปล่า
เออ
พระเอกไซยาไนท์
เออ ผัวเอ็ม
ครับโอ้ยแอมไอ้ฝั่งขวาไม่ใช่หรอกไอ้ฝั่งลายฝั่งซ้ายเนี่ย
เออ
สุดยอดเม็ด
เหมือนเหมือนว่าเล่นลิเกอยู่ในศาลเจ้าเนาะ
เป็นยังไงพี่
กุมารสององค์เลยดูอะ
เออ หลักไปเจออนาคตเราต้องพึ่งพาเขา
ครับ
ก็ขอบคุณนะครับก็ขอให้พระใหม่นะพระเต้พระกองพระกูลสาธุพระกูลบวชเอากฐินเถอะนะครับผมนะ
ครับ ครับ ครับผมเออรีบลองเถอะ
เป็นไง
พงเพชรปล่อยควันพิษแล้วเหรอ
แม่ถ้าปล่อยควันกัญชาก็ดูดหมดแล้วนะเนี่ย อ่ะน้าแดงขอทักเท้าขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลนะครับ
ขอบคุณนะครับนะขอบคุณเวทีแสงสีเสียงชมัยพรด้วยเอ้ยไม่ใช่พงเพชรเบญจพร
ขอบคุณจะไปบอก
พรคือกัน
ฉันเป็นลิเก ไม่อยู่กับที่
หยาดฟ้ามาแล้วหยาดฟ้ามาแล้ว ลิเกอะไรมาอยู่กับที่
เอาเล่นไปเรื่อยไง
อ๋อนึกว่าลิเกเก็บเงินกู้
เดี๋ยวไปเล่นตรงนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวมาเล่นตรงนี้
มาอีกแล้ว
ฉันจึงไม่มี ใครพบ
โอ้โห
ไอ้ที่ฉันเล่นกันไม่เป็นที่เพราะว่าฉันนี่นี่นอกระบบ
โอ้โห เป็นหนีอะไรมากขนาดนั้น
เล่นไปก็ระแวงไปมึงเลย
ระแวงอะไร
กลัวหมวกกันน็อกที่มาจอดคุม
โอ้โห อาซอง
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ไม่ธรรมดาโอ้ยลำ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 
เดี๋ยว โอ้ยหลับกว้าง นี่กูมานั่งเก๊กะกันหรือเปล่าวะ
วันนี้ไม่รู้จะร้องอะไร
สุดยอด
โอ้ยลำอีกแล้ว
ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
ศิลปินตัวขายผม
เออ
ไม่ต้องถือครับท่านประธานครับ
เออ
หนูร้องประกาศ บอกชาติกำเนิด Google นั้นเกิดในศิลป์ เป็นสายเลือดของศิลปิน เกิดในแผ่นดินเกียรติโก ถ้ารักหนูชอบหนู
เฮ้ย
อย่าคิดเรื่องชู้ทางใจ ขอให้จงอดทนไว้
มาลูกหลานหลวงพ่อทวดเนาะ
จะไม่ทำให้โมโหหนูต้องเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ รักจริงแล้วรอเกินโต
ว้าว
เออ หลานชายสมยศครับ
รัก หลอกกันโต ดูไอ้ตัวนั้นสุดยอด
ฝึกฝนเอาไว้ตั้งแต่เยาว์วัยนี่ ดูไอ้ตัวเล็กเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังผมร้องประกาศ
เต็มเต็มเต็ม
สวัสดีครับญาติญาติ
เต็มเต็มเต็ม
ขอตังค์สิบบาทได้ไหม เห็นเพื่อนๆเขากินขนม
เต็มเต็มเต็ม
เห็นกุดเจียนั่งอมน้ำลาย
โอ้
นี่
กูเจียนะอมน้ำลายโอ้
มาแล้วครับมาให้เด็ก
อ่าพี่ครับอ่าเดี๋ยว
อืม
เชิญครับอ่าไปไปชาร์จแบตก่อนเลยคนคุก ไอชิบหาย
ไอ้ป้อ
เอามันไปชาร์จแบตก่อนพี่
ลูกมึงอะเนี่ยลูกมึงอะเนี่ย
อ่ะ
อมลูกน้อยกรอยตา สืบถามหา แก้วตา ของพี่ ขอบคุณลูกกบ รางวัลที่มี
ขอบคุณครับ
โอ้ลูกนี้มองหาแม่ให้รางวัล กลับมาเถิดทูล มึงไม่ร้องแล้ว
อ่า
นักร้องใหม่เสียงเพี้ยน ยืนเถอะ ฉายาพระเอกเม็ดพริกในกองขี้ ต้องเคลียร์ดูดีๆพระเอกทุกตัวมานั่งคนเดียวขาไม่ถึงพื้นอยู่คนเดียว ขอบคุณรางวัลน้ำใจมอบให้โอ้พี่เปิ้ลปรบมือให้หน่อยครับเนี่ยเป็นการให้ รางวัลน้ำใจ
ครับผม
ท่านมองภาพนี้แล้วคิดถึงสั่งยอดรักไว้นะครับผม
ขอบคุณครับรางวัลออนไลน์
รางวัลหรือว่าเขาไม่ใช่นีเนี่ย
ครับ
รางรางวัลจากทางรถไฟ
ฮะ ครับผมอันนี้สมาคมริมรางรวมกันมาครับ
เขามีแต่ชิมลางริมลาง
ครับผมขอบคุณแม่แม่บุรีรัมย์
ขอบคุณนะครับ
นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แดงกองเมือง
ครับผม
โอ้
นะครับขอบคุณแม่ทอดข้าวแกงร้อยสาขา
ร้อยครับรู้จักเขาหมดเลยเหรอครับ
รู้จักครับแต่เขาไม่รู้จักผมเลยครับ
ทิป
เอา
เอา พูดตั้งนานนึกว่าเขามาให้รางวัล
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
ขอบ ขอบคุณแม่แม่สามชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ที่มอบลูกระเบิดให้ทีมงานเราสามลูกนะครับ
โอ้ยเอามาทำไมได้ลูกระเบิด
ก้าวกูอยากมีงานต่อลิเกหมดงานแล้ว
ครับขอบคุณแม่ๆที่มาจากสกลนครนะครับนำ
แม่เอาอะไรมาฝาก
นำหมาแดดเดียวมาแจกลิเก
เออ
อ่าลิเกทานแล้วนั่งหอนก็อยู่ข้างหลังนะครับ
<laughs> อีกหน่อยไม่ต้องกินข้าวหากินขี่กันพอดี จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวกระทำ
ครับ
จะสูงจะต่ำ
อยู่ที่เจ้ามือเขย่า
จะ อยู่ที่ทำตัว
อ๋อครับผม
ฉันเองผม
ครับ
เน่า
ฮะ
ผมเน่า
อ้าวซื้อว่าสิ
เอาผมชื่อเน่าเองก็เลยบอกเพราะว่าผมเองมีชื่อว่าผมเน่า
อ๋อ ครับ
อ๋อ
ผมเหม็นครับ
ผมสองครับ
ซออันนั้นชื่ออะไรลูก
สอง
กูเจีย
ฮะ
กูเจีย
ลิเกเลิกแล้วมึงลองพามันไปหาหมอดึงเด้อ
เอามึงว่าเด็กน้อยเป็นอะไร
ดูตัวหน้าตาไม่สดชื่นกูว่ามีไข่แท้ๆ
<laughs> มันไม่ได้มีไข่ดอกมึงนี่เป็นจะรู้อาการหมดเลย เป็นคนไม่ค่อยพูด
ออก ออกกันลิเกชุดนี้เหมือนกูเพิ่งหัดลิเกใหม่ๆ
นี่แหละต้องหาพึ่งพาเขา
อ๋อ
อันนั้นชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
กูเจีย
วิเชียร
กูดเยีย
อ๋อ
มึงจะเอาไก่นี่กูดเยีย
หูได้ยินวิเชียร
มึงนี่หูดีจริงเลย
หิวไก่
นี่ดู
อ่ะนี่
นี่ตัวเนี่ย อนาคตหน้าตาต้องเล่นดัมมี่
รู้ได้ไง
ไม่รู้มันจะจั่วงอกหรือตีโง่มึงดูหน้ามันเถอะ ไอ้นายชื่ออะไรลูก
Google
อยากมีเมียไหมลูก
อยาก
อย่าเอาคนที่นี่ครับมีเทาๆลูก
สาวๆก็มี
ถ้าถ้าได้เมียแล้วเป็นเด็กที่มีอนาคต
เออ มึงไปยุให้มันมีเมียบอกให้มันเยี่ยวให้พ้นลวดหนามก่อนเถอะ
ไปเยี่ยวระวังดีๆนายนายระวังนะมึงจะเป็นไข่เลือดออกนะขางลวดหนาม ไม่ใช่ยุงกัดดอก
เป็นไร
ลวดหนามเกี่ยวไข่เลือดออก
โอ้ย
ทุกวันนี้เราสี่คนนี้ต้องเป็นทหารขององค์ฝ่าบาทองค์พ่อขุนศรีธราทิพย์
จ้า
แห่งกรุงสุโขทัย
ถูกต้อง
พ่อเกียรติที่สุดคือคนขี่ปดคนโกหก
ใช่
ใครโกหกพ่อขุนศรีมีโทษประหารชีวิต
ถูกต้อง
วันนี้คุณเน่า
ครับ
ผมคุณเหม็น
ครับ
ใครเหม็นใครเน่า
กูเหม็นมึงเน่า
ครับผม เราสี่คนอย่าช้าเลยเพื่อน
ขึ้นเฝ้าเจ้าดีกว่า
ขึ้นเฝ้าพ่อขุนศรี
ไป
ศิลปินตัวขาย
ครับผม
โอเค
ร้องนำผมไปหน่อยครับ
ฝากไว้ด้วยครับพระเอก ฟ้าไทยลูกอ่างทอง
ฝึกฝนเอาไว้ตั้งแต่เยาว์วัยครับ
พระพระเอกอะไรฮะ
พระเอกรุ่นต่อไปของทีมงาน
พระเอกฟ้าไทย
ครับผม
ครับนี่เดี๋ยวเจอรถดีกู
โอ้โห
พระเอกรถดี
คุณครับแฟน แฟน ที่มาหนาแน่น ถนัดตา
เขาเกิดมาเพื่อฆ่าปองพล
นี่
เขามาเกิดมาเป็นคนเพื่อฆ่าวิทยวัฒน์
นี่
เกิดมาเพื่อกัดไข่มุก ฟังไอ้ตัวนี้ เอาลูก ฝากไว้ด้วยนะสารที่เป็นลูกหลานนะลูกหลานสมยศลูกอ่างทองนะครับน้องกูเกิลน้องกุเจียครับ
ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ชมกันไปจนหมดเวลา
ฝากไว้ด้วยนะครับ
กูเกิล หลานยายไฟ กับคุณยาย คุณย่า
หลานยายไฟ หลานทั้งคู่
อยากโดดเด่นเหมือนดวงดาว ที่สวยสกาวบนฟากฟ้า
อืม
เสียงช่างสนอหูยิ่งนัก
นาย
เด็กคนนี้
พี่ไปรออยู่อเมซอนเด้อ
เดี๋ยวก่อนพี่รอก่อน เออ
เกินเกิดที่หลังยังเด็ก อยากเป็นพระเอกชั้นแนวหน้า
เป็นลิเกต้องนิ่ง
ผิดพลาด ผิดพลาดขออภัยครับเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้าง
มัน มันก็นิ่งโพด
อ่า
หน้า
อยากเลี้ยงพ่อแม่ตน ยังขาดคนเมตตา
อยากอยากมีอนาคตที่ดี ครับผมเดี๋ยวให้ตัวนี้ร้องด้วย
พี่สอนรามเขาดังเป็นหนึ่ง
ยาย
ขอดังเพียงครึ่ง
ยายมาแล้ว ยายมาแล้ว
คงมีค่า
นี่
ขอบคุณแม่อ๋อยด้วย
ป้าแป้งมาซะสวยเลย
ทีแรกก็นึกว่าดกวักมา
ครับ
ที่ไหนได้แม่เจ้าของ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ
ขอบคุณ
ใจสูงครับ
เอ๊ะกรุณาอย่าให้รางวัลตอนเด็กร้องนะครับมันลืมแล้วมันจะลืมเลยนะครับ
ครับ รับรางวัลลูกไปรับรางวัลขอบคุณคุณนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ช่วยชี้ Google ให้โกเก๋ ดังเหมือนลุงเอชัยย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ชุดตัวเก่านั้นมันเขิน อยากได้เหลือเกินยายจ๋า
อ๋อ
ชุดเก่าแล้ว
ชุดเก่าแล้วมันเขินแล้ว
ครับอยากได้
อยากได้ชุดใหม่
ยายยาย
อ๋อ พี่ไปรอตลาดหัวรถเด้อ
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึง
ไม่ให้กูไปสักทีวะ
เด็กผมถ้าได้รางวัลเกินร้อยแล้วสมาธิจะมาอยู่กับที่ครับ อย่าให้รางวัลเกินร้อยนะครับ
อยากได้ ชุดตัวใหม่ วอนคุณยาย เมตตา
เสียงประมือดังๆด้วยนะครับผมโอ้โหฝากด้วยนะครับผมไปลูก
เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าผิดพลาดกราบขออภัยครับ ฝึกฝนเอาไว้ตั้งแต่เยาว์วัยรางวัลน้ำใจที่ได้ก็เป็นทุนการศึกษา จะได้ไม่เป็นภาระพ่อแม่ เป็นภาระย่า แล้วโชว์ต่อไปครับ ขอบคุณครับรางวัลน้ำใจมอบให้ ใกล้โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว วันนี้ลืมเนื้อกลางวันแห่นาคมากไปหน่อย